เกมมันมาใหม่
สวัสดีนะครับเกมมันมาใหม่ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่หลงเข้ามาแล้ววันนี้เราขอเสนอ มาอยู่ในห้องนี้นะห้องเดิมๆแหมเสียงเพลงปิดก่อนแล้วกันนะครับ เราจัดกันมากับ DragonTiger อีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับคลิปที่แล้วนี่นะดีเหลือเกินนะทุนของเรามาแค่297 บาทไปเลย นะ ต้องเล่นให้หมดทุนนี่200 พอ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะ ลุ้นไพ่ใบแรกโอ้โห ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งแม่คุณปะโท นะสกอร์มันออกก่อนใครเลยเรียบร้อยตาแรกบวกมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับใครที่กำลังหาเว็บดีๆนะครับบอกเลยว่า add มาเลยที่แอดเกมมัน V3 นะจ๊ะ ของเราไปกันต่อกับสีน้ำเงินนี่ตานี้เราต้องทบไม้ ทบไปเลยนะ เอ้ย ลุ้นกันลุ้นกันให้ใครมาใส่ข้างกันวะน่ะโอ้โหเรียบร้อยนะของเราคิงเพราะสกอร์มันออกก่อน ช่างมันนะยังไงก็ได้อยู่แล้วเฟี้ยวๆอ๋อจังหวะนี้ มา
Tiger have king. Tiger
ไปกันต่อไปกันต่อ
Place your bet please. Good luck.
ดูเลยดูเลย ตานี้ จัดนี่มันต้องเปลี่ยนสีไว้อะ เป็นสีแดงดากอนมั่งนะครับผม ดูซิว่าเราจะเจ๊หรือจะเจ๊งโอ้โห ตะกอออกมาอย่างนี้เรียบร้อยนะแม่ ลองโอ้โหก่อนใครเลยก็เห็นก่อนนะปะโท เห็นตรงสกอร์มันนี่ไงนะ ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจอยากจะเล่นที่ดีๆนะครับ add มาเลยแอดเกมมัน V3 เราบริการแบบพี่แบบน้องอยู่แล้วนะจ๊ะไปกันต่อ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ไป กดแบบ
No more bets, please.
กดแบบไม่อะไรเลยกดเต็มที่เลยนะ900มา เริ่มได้กำไรแล้วก็ไม่กลัวโอ้โห เป็นไงล่ะ โดนว่ะ
Have three. Tiger
โอ้ยไม้นี่โดน
Tiger win.
แม่
Place your bet please.
ไม่เป็นไร
Good luck.
มันต้องมีได้มีเสียมั่งนะครับถ้าเราเล่นได้ อย่างเดียวเขาก็จะกลัวกันเอ้านี่เลยนะจัดไปหมดกราฟหมดตุงกันเลยทีเดียวสายชาวบ้านฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่พลเนาะเฮ้ย มา เสมอ โอ้โหและกฎสำคัญของ DragonTiger คือถ้าหากเสมอเราโดนตัดเงินครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ย เอาอะเริ่มจะหมดแล้ว เอาไงดี นี่
Bet successful.
นี่นะ รู้สึกว่าผีพนันเริ่มเข้าสิงแล้วล่ะ
No more bets, please.
ตอนนี้ แม่มันหัวร้อนมันหัวร้อน มา โอเคพอได้หน่อย นะ4 กับ 3 เราใหญ่กว่า 1 ธรรมดา
Dragon have 4. Tiger have 3.
มากมาย
Dragon win. Place your bet, please.
สักรอบสักรอบมา
Good luck.
<laughs> ไปทุ่มสุดตัว
Bet successful.
ได้ไหมนี้ก็น่าจะเลิกแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะ เพราะว่ายิ่งเล่นเยอะเรายิ่งมีโอกาสเสียเยอะนะครับจำไว้เลยกฎข้อนี้เฮ้ยข้างๆลง
No more bets, please.
23,000 โอ้โห เปิดมาเรียบร้อย แม่สกอร์ออกมาอย่างนี้เห็นก่อน โอเคนะครับ กำไรของเรามาแล้วเล่นได้แล้วต้องเลิกนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและแอดมากันเยอะๆละกันที่แอดเกมมัน V3 นะจ๊ะแล้วเจอกันครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พี่พลและเกมมันมาใหม่ด้วยนะจ๊ะ หากสนใจอย่าลืมแอดไลน์มาคุยกันที่แอดเกมมัน V3 นะจ๊ะ